มึงไปหยังเดี๋ยวนี้
เฮ้ยค่อยกินข้าวแลงแล้วแล้วจักสิไปไสไว้มาหาเที่ยนี้ด้านหนูบ่เห็นเจ้าไปไสพ่อใหญ่
โอ้ยก็มาแต่ในบ้านเออหัวตะมาบางใดหั่น
อ๋อ อันนี้ลูกไผนี่พ่อใหญ่
โอ้ยลูกพ่อใหญ่ตัวหั่น
เอ้าบ่
เออ แต่เราเป็นเป็นเบ้าหั่น
โอ้เอ้าและอันนี้ลูกไผสันเล็กน้อยนี่หั่น
เอาก็ลูกกูตัวหั่น
ลูก
เล็กน้อยตอนนั้นห้าหกขวบ
โอ้ ลูกเจ้าวะติ
เออ
โอ้ เจ้าก็เคยเป็นเด็กน้อยอยู่ตั้งแต่เนาะ
โอ้ยผู้ใดที่บ่เคยเป็นเด็กน้อยเดี๋ยวนี้ ว่าไปทั่วแท้
คือค่อยเลยค่อยก็เคยเป็นคือกันเด็กน้อยหั่น
บ่
จ้า เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้เป็นแล้ว
<laughs> เอาไปมึงก็ได้